แค่เตือนใส่แมสพนักงานร้านสะดวกซื้อถูกโจ หัวร้อน
อืม
รุมกระทืบสลบ
คือพฤติกรรมพฤติการโหดจริงๆอยากให้ดูใช่ไหมปุ้ย
ใช่อยากให้ดูค่ะทั้งเตะทั้งต่อยนะคะ4
อ๋อ
รุม 1ค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ มาแล้วตอนแรกมาคนเดียวค่ะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเห็นไหมคะ
อ่า คนเดียวมาตามเพียบเลยคราวนี้ไปเรียกพวกมาแล้ว
ตอนแรกมาคนเดียวไปเรียกพวกมาอันนี้ไปเรียกพวกมาแล้วนะคะ นับสิคะนับหัวสิคะว่ากี่คนเข้าไป3แล้วมีอีกไหม
นี่เห็นยกพวกมาขนาดนี้นึกว่าอีกฝั่งต้องมาเยอะเหมือนกัน
ไม่
ไม่ใช่นะ
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งเขาคนเดียว
คนเดียว
ค่ะคุณผู้ชม แล้วสภาพน้องพนักงานที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อนี่ลากมาข้างนอกค่ะ
นี่ อุ้ยลากมาแล้ว
เตะต่อยรุมกระทืบแบบนี้ค่ะโอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้โหนี่
เสยคางเลยนะคะ
โอ้โหแล้วลงไปต่อยต่อยเอาต่อยเอาเลยนะ
โอ้โหมัน
น้องเขาไม่ไหวแล้วอะค่ะมันยังทำอะค่ะ
ฮะ
แล้วนี่
โอ้เตะ
โอ้เตะ
เตะ
ซ้ำอีก
หัวด้วยโอ้ย
หัวเลยนี่ค่ะแล้วเห็นไหมคะ โอ้โหสลบคาเท้าเลยอะค่ะ
โอ้
นี่ อุกอาจมากเลยนะคะบ้านเมืองมีขื่อมีแปนะคะนี่ทำอะไรกันน่ะ
เออ
เพียงเพราะว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อคนนี้เนี่ยไปเตือนผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาในร้านสะดวกซื้อพี่ครับใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
อืม
เท่านั้นแหละพี่เบิร์ตมันไปตามพวกมา
โอ้โห
โอ้โหนี่ค่ะ
โอ้
สภาพน้องนะคะน้องผู้ชายที่โดนรุมยำเนี่ยชื่อว่าน้องพัฒมนมาลัยอายุ19ปีดูสิคะ หน้าแหกหัวแตกแบบนี้ค่ะนะคะ
หัวแตก
แล้วปรากฏว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งไหมคะ มาลักษณะคือมาช่วยอ่ะเห็นไหม
อ๋อ ผู้หญิงเมื่อสักครู่คือพยายามจะห้ามกลุ่มวัยรุ่นแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะดีนะคะน้องผู้หญิงไม่โดนด้วยนะคะ
อืม
อืม
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายไปแจ้งความไปแล้วนะคะที่โรงพักเมืองราชบุรีคือน้องเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงตีหนึ่งในตีหนึ่งของวันอาทิตย์นะคะกำลังจัดเรียงสินค้าอยู่ในร้านสะดวกซื้อก็ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาก่อนท่าทางคือเมาอะนะคะ
อืม
อืม
ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยเขาก็เลยเตือนไปบอกว่าพี่ครับช่วยใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้าร้านด้วยนะครับอีกฝ่ายไม่พอใจตอบกลับมาบอกว่า มันเรื่องของกูมีปัญหาไหม
อุ้ย
โอ้ย มันเรื่องของกู
มีปัญหาไหม
โอ
ที่กู้ไม่ใส่หน้ากากอนามัยอ่ะ
ก็เป็นเรื่องที่พี่ต้องใส่ไหมครับพี่
พี่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ
โอ้ เอ
นี่ค่ะแล้วต่อว่าน้องด้วยถ้อยคำหยาบๆคายๆอะค่ะ
อ
แล้วตอนแรกเปิดก่อนเลยชกไปที่หน้าน้องเต็มๆเลยนะคะน้องก็ป้องกันตัวค่ะสวนกลับไปอีกฝ่ายหนึ่งสู้ไม่ได้ออกจากร้านไปตามเพื่อนมาอีกค่ะมารุมยำน้องตามคลิปเลยนะคะ ส่วนแม่ของคนเจ็บชื่อว่าคุณคันธรสนะคะบอกว่าหลังจากที่เห็นคลิปแล้วโห รู้สึกทำใจยอมรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแม้ว่าคู่กรณีจะมาขอขมาก็ไม่ให้อภัยค่ะ
อืม
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุดนะคะที่มาทำร้ายร่างกายลูกชายของตัวเองนะคะ นี่ค่ะล่าสุดนะคะตำรวจไปควบคุมตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
โอ้จับได้เหรอ
จับได้แล้วครับ
จับได้แล้วทั้งหมดเลย
เนี่ยพามาที่สภ.เมืองราชบุรีหน้าตาเหมือนจะสลดใส่แมสด้วยทีนี้
ค่ะ
ใส่แมสมาเลยนะฮะ ผู้สื่อข่าวพยายามถามเอ๊ะทำไมไปทำอย่างนั้นเขาว่า ไม่ตอบอะไรเลยครับเงียบกริบเลยเดินก้มหน้าเข้าห้องสอบสวนอย่างรวดเร็วเลยครับ
เอ้า พฤติกรรมเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ใช่แล้วครับเรียบร้อยขึ้นมาเลยตำรวจตั้งข้อกล่าวหารุมทำร้ายร่างกายส่วนข้อหาอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวรอดูอาการของผู้บาดเจ็บก่อนแล้วก็จะต้องสอบปากคำเพิ่มเติมกับผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ
ค่ะ
แม่เขาอุตส่าห์หวังดีนะ
เนอะ
อืม
บอกให้ใส่แมส
อุกอาจมากเลยนะคะ
ครับ